TWZ V แปด มีด้วยกัน สาม สี คือสีดำ สีเขียว และสีน้ำเงิน ลักษณะฝาหลังของ V แปด เป็นลายแบบคลื่น แล้วมาแกะกล่องดูด้านในกันนะครับ จุดเด่นของ TWZ V แปด มีหน้าจอขนาดใหญ่ จอกว้างถึง หกจุดแปด นิ้ว เป็นแบบ เอช ดี Plus ไอ พี เอส ทำให้การแสดงผลที่ได้ มีมุมมองชัดเจนทุกมิติ ถึงแม้ TWZ V แปด จะจอใหญ่ แต่ตัวเครื่องก็จับถนัดมือ มีประกันหน้าจอถึง หก เดือน สามารถเปลี่ยนจอได้ หนึ่ง ครั้ง มีตัวประมวลผล Quad Core หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แรม สอง กิก รอม สิบหก กิกะไบต์ และในตัวเครื่องยังให้ เอส ดี card อีก สิบหก กิกะไบต์ ทำให้มีความจุรวมกันเป็น สามสิบสอง กิกะไบต์ สามารถหา เอส ดี card มาใส่เพิ่มได้สูงสุด หกสิบสี่ กิกะไบต์ TWZ V แปด ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดศูนย์ มาพร้อม จี เอ็ม เอส หรือ Google Mobile Service โดยได้รับลายเส้นแท้จากทาง Google ซึ่งทุกกล่องจะมีสัญลักษณ์ จี เอ็ม เอส ทำให้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ จาก Google Play Store ได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปพื้นฐาน แอปธนาคาร หรือแอปเป๋าตังที่ทุกคนใช้กันบ่อยๆในปัจจุบัน TWZ V แปด รองรับ สามจี สอง ซิม ขนาดไมโครซิมทั้งสองช่อง กล้องหลังมีความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล มีโหมด auto focus และโหมดการใช้งานพื้นฐานอย่างครบถ้วน เช่นโหมด เอช ดี อาร์ ถ่ายรูปในที่แสงน้อย โหมดพาโนรามา โหมดถ่ายภาพต่อเนื่อง โหมดสแกน คิว อาร์ Code และมีฟิลเตอร์แต่งรูป กล้องหน้ามีความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล มีโหมดเซลฟี่ โหมดแต่งภาพ และโหมดใช้งานอื่นๆ การจัดวางกล้องที่หน้าจอออกแบบจัดวางมาทางมุมซ้าย ดูทันสมัยเป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมระบบความปลอดภัย สแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกเครื่อง สะดวกในการใช้งาน มีความจุแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์เพียงพอต่อการใช้งานพื้นฐานตลอดทั้งวัน TWZ V แปด มีอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่อง หูฟัง แจ็ค สามจุดห้า แบบ In-Ear สาย Data Cable แบบ Micro ยู เอส บี หัวชาร์จแบบสองขากลมมาตรฐาน เคสกันรอยแบบใส ฟิล์มกันรอย แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์คู่มือ สี่ สี ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ใบรับประกัน TWZ สามารถเป็นเจ้าของ TWZ V แปด โดยการสั่งซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือผ่านช่องทางออนไลน์ TWZ Smartphone ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน TWZ Smartphone เพื่ออัปเดตข่าวสารสินค้าใหม่ๆ หรือโปรโมชั่นดีๆ จากทาง TWZ ด้วยนะครับ